สวัสดีค่ะพี่น้องปองไฟทุกผู้ทุกคนไมอีกล้วจ้ะมณีนนมหาหลายหลอบมณีนนได้ปนประทูนปทนประทูใส่บกเขือจ้พี่น้องหัวกับวิญญ็นปนประทูใส่บกเขืออนย่ขอแห้งจ้ะเมื่อกินขาวยิงเตะเสามันจะมีอยู่ดอกอาหารฝรั่งเ่าบ่มากิน กินวายูืทองอืมต้องลับมากินเข่าอยู่้องยุบานคือเราข้าวเหนียวหนึ่งเดียวมีใหม่มาเด้อเนียวกับเนียวขวดเนียวพวกอุ่นซ้ำหลอดเหรอหิ้งเผาแหง ไปสื่อักคุ้งจะรบสื่อักคุ้งจากปนจาไก่บะหมี่แจ๊กหน่อยยงพักยังกับบะหมีจ้ะอืมแต่พักเหี่ยวเียวเนนาเหยวแห้งอาหารอันลานลานเอเชียไปย่าไดกับพอร่ะของเงี่ยวเียว ว่าพื้นใช่หรอมีนอยู่ลานเดียวไปย่ำได้กพัฒนาจ้ะไปรอดมันก็เลยบอกคุ้เงเหี้วมาก ไปรอบเนี่ยรู้ว่าตีเหี่ยวเหี่ยวกับบะมี่ไงเอามาเลยจ้ะพี่้องอืยงมัดว่าของว่นเขา่าสัน่น พักกับบุ๋มีส่วนหน,กนกากสิมแต่พวกอาหารพวกอาหารพวกอาหารแห้งอืมจะคล้ายลายอยู่แต่ว่าเป็นพวกอาหารสดเป็นพวกพักดูสิเกี่ยง ต่างใจว่าจะไปสื่อตาบกฮงคึ <c oughs> ค้จากขึนตาบกฮงนะจ๊ <c oughs> จะเฮ้ยไก่ปลาทูมากไก่ปลาทูก็บลาเขือมาปนกเลยไปดูจ้ะพี่น้องสามสี่เดือนไปเถอะพร้อมกันใจ เวลาเข้าไปเธอเขาก็าอยากได้ของมากเนาะ ใส่ปลาทูครับขขาสารนะข้าเหนียวถุงหนึ่งว่าพวก <c oughs> พวกเสียนพวกยังก็ยังเหลือตุนไว้หลายอยู่กินหมดในเบิดหลายอยู่จ้ะ

บ่ได้ขครับรถป็ยังเมื่อยจะนั่งไป่ซื้อซูามีกับเมื่อยผู้ขับรถเป็นเมยียพย้อนสิบหา่ายเพิ่นเมื่อยเนาะต่เป็นกับปลาจมเลยรถติดแบบแการทุ่เทปปิงยี่งบอได้วยแล้วจะรถร้ายแห้งรถติดข้าขนาดในเมืองไง ข้ากับหน้านั่งหลับเมืเ่อไรเห็นาเสียงผัวบอกนี่มัง้งถงชุดทงังบอกตึ้งไปตึ้งกลับ ปั่นมาได้ปั่นมาได้แล้วเนาะอุ่นสามหลอบแล้วตรงที่จะเสียวอุ่นหลอบที่สามมันเลยเหนียวขักเหนียวเนี่ย พี่น้งองคลิปนี้ก็เอาซทำนี่แหละคุณจะกระเทยมันคลิปเน่เา,นา,นาเพราะว่ามันรวยัวสิได้เนาะเนาพอการยิบหนาอย่าลืมกดไลย์กดแชร์กดติดตามล่าคารเด้อไปแล้วค่ะ